ต่อไปนะครับเราจะไปกันที่อินโดนีเซีย ซึ่งอินโดนีเซียกำลังจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับที่จะมีรถไฟความเร็วสูงใช้ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เพิ่งจะทำการทดสอบระบบนะครับ และการทดสอบก็ผ่านไปด้วยดี ในการทดสอบการวิ่งของรถไฟความเร็วสูงครั้งแรกนะครับ เส้นทางระหว่างกรุงจาการ์ตาไปยังเมืองบันดุง ซึ่งมีระยะทางห่างกัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ขับรถไฟของอินโดนีเซียนะครับก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการทดสอบ ซึ่งรถไฟก็สามารถเดินทางถึงจุดหมายปลายทางได้สำเร็จภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง และการทดสอบก็จะมีขึ้นอีกครั้งหนึ่งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยครั้งหน้านะครับจะมีการเพิ่มความเร็วของรถไฟเป็น สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะเวลาในการเดินทางนะครับก็จะเหลือประมาณ สี่สิบ นาที ในขณะที่การให้บริการเชิงพาณิชย์ตามกำหนดนะครับก็จะเริ่มให้บริการในเดือนสิงหาคม ซึ่งการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ของอินโดนีเซียนะครับก็เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่ม หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางหรือว่า One Belt One Road Initiative นะครับของจีน ที่ทางจีนเขาวางแผนว่าจะเชื่อมต่อจีนเข้ากับเส้นทางการค้าทั่วโลก และตามแผนจีนก็ต้องการจะทำให้อินโดนีเซียเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีรถไฟความเร็วสูงใช้ ซึ่งในการทดสอบการใช้งานนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการตรวจสอบประสิทธิภาพของโครงสร้างรถไฟการสั่นสะเทือน ระบบจ่ายไฟฟ้าฉุดลาก ระบบการสื่อสารการส่งสัญญาณ และก็ระบบความปลอดภัย ซึ่งทุกอย่างนะครับก็ผ่านไปด้วยดี ด้านประธานาธิบดีโจโกวิโดโดก็มีแผนที่จะไปทำพิธีเปิดการให้บริการเชิงพาณิชย์นะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าระบบรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซียนะครับจะมีระบบตรวจจับแผ่นดินไหวด้วย
อืมโอ้โห น่าสนใจมากเลยนะคะ อย่างในประเทศไทยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราก็กำลังจะพัฒนาเรื่องของระบบรถไฟความเร็วสูงเช่นเดียวกันนะคะ อีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยกรุงเทพนครราชสีมาก็มีแผนที่จะมีรถไฟความเร็วสูงแล้วเนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาสักประมาณ
ครับ
หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ส่วน One Belt One Road เนี่ยนะคะ ยังไงก็ต้องผ่านเส้นทางบ้านเราเดี๋ยวเรารอดูเหมือนกันนะ ว่าเมื่อไหร่นะคะ ประเทศไทยเราจะสามารถมีรถไฟความเร็วสูงสักที ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมไปดูการเปรียบเทียบสมรรถนะสักนิดหนึ่งเขามีการเปรียบเทียบด้วยนะคะ
ครับ
รถไฟความเร็วสูงของประเทศต่างๆ ก็พบว่าประเทศรถไฟความเร็วสูงแบบระบบพื้นผิวแม่เหล็ก หรือว่า แม็กเลฟ เนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่ง คือความเร็วสูงสุดเท่าไหร่รู้ไหม หกร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถไฟ ที จี วี ของฝรั่งเศสเป็นอันดับที่สอง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้ ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถไฟความเร็วสูงของจีนเนี่ยเป็นอันดับที่ สาม ค่ะ ความเร็วสูงสุด สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรถไฟความเร็วสูงของอิตาลีเป็นอันดับที่ สี่ ความเร็วสูงเนี่ยนะคะ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็ถ้าหากว่าเรา เอ่อดูที่ของอินโดนีเซียนะคะ
ใช่ครับยังของอินโดีนีเซียเนี่ยความเร็วอยู่ที่
เขาจะม
สามร้อยแปดสิบห้า
อ่า
กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นถ้าหากว่าเริ่มใช้งานในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะสูงกว่าอิตาลีด้วยนะคะ